สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนตุลาคม 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์กันค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีพฤษภนะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนายนนะหรือท่านใดที่มีลัคนานะคะอยู่ราศีพฤษภก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายนะคะ ต้องขอเรียนแจ้งนะเหมือนดังเช่นทุกคลิปที่ทำนายกันไว้นะคะก็ต้องขอเรียนแจ้งว่าการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวของใครเนาะดังนั้นผลการทำนายเนี่ยอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรงนะคะหรือบางอย่างนะคะอาจจะเกิดแบบสลับสับเปลี่ยนกันก็ได้เนาะดังนั้นนะคะขอให้ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกรับนะแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวกนะคะนะเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติข้อพึงระวังในการใช้ชีวิตกันนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านที่ช่วยกันให้กำลังใจกันเข้ามาด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe นะท่านที่เข้ามาดูใหม่ๆนะคะอย่าลืมนะคะหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดเพื่อให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่สนใจนะคะอยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยค่ะทางช่องทางข้างล่างนะที่ขึ้นอยู่นี้นะคะจะเป็นทาง LINE แอดก็ได้นะคะหรือทาง Facebook ก็ได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะมาทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนนี้นะคะมาแล้วนะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะแล้วก็ได้ไพ่ Ace of Wands นะคะขึ้นมาฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะความรู้สึกของชาวพฤษภนะลัคนาพฤษภอาจจะมีความ เวียงเวียงนะคะหรือขึ้นขึ้นลงลงไปบ้างเพราะว่าได้ The Moon เข้ามาด้วยฉะนั้นมันก็อาจจะเป็น อิทธิพลนะคะของ The Moon นะที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าบางทีอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่ได้อย่างที่ใจต้องการสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูในภาพรวมเนี่ยนะคะมันก็ถือว่าพลังงานไพ่เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะยังดีอยู่นะคะในเกือบจะทุกๆเรื่องนะแต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะว่าตัวคุณน่ะจะคิดอย่างไรนะกับในช่วงเดือนนี้นะคะก็ขอแนะนำว่าอย่าไปคิดเยอะนะหรืออย่าไปคิดมากนะหรือว่ากัดกุ้มอะไรไปวิตกกังวลโดยใช่เหตุนะคะคือสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นอุปสรรคบ้างนะในชีวิตแต่สักพักหนึ่งนะคะมันก็จะผ่านไปเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วก็ได้ไพ่ Ace of Wands ด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะในช่วงเดือนนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะช่วงเดือนนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือสิ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะให้คุณนะจะให้ความช่วยเหลือนะสำหรับชาวพฤษภและลัคนาพฤษภอย่างแน่นอนนะคะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณกันด้วยนะคะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ นะแต่อาจารย์ก็พูดตามหน้าไพ่นะคะเพราะว่าได้ The Hermit ขึ้นมาด้วยนะ ทีนี้ เราย้อนกลับมาดูกันก่อนนะคะในเรื่อง The Moon นะมันจะมีเอฟเฟกต์หรือว่ามันจะมีอิทธิพลอะไรบ้างกับชีวิตเรานะอันดับแรกเลยนะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะช่วงนี้รู้สึกว่าอารมณ์นะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างที่ว่านี้ก็คือว่าเดี๋ยวอาจจะขี้เกียจหรืออาจจะขยันนะบางทีอาจจะมีนะสองคนในร่างเดียวบางทีฉันก็ขี้เกียจก็ขี้เกียจสุดๆเลยขยันก็ขยันมากนะคะแต่มันจะติดไปแนวขี้เกียจมากกว่านะคะเพราะว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเรียนออนไลน์เนาะทำให้มันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะแล้วก็ เหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเบื่อๆนะคะในการที่จะเรียนนะก็ต้องตั้งใจกันนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่ยังดีอยู่นะคะยังไงยังไงก็ต้อง ฝ่าไปให้ได้นะคะหรือบางท่านนะบางน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าพอเรียนไปแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มอาจจะมีเริ่มว่าบางวิชาเนาะหรือบาง ตัวเนี่ยมันไม่ค่อย match นะไม่ค่อย match กับตัวเราหรือว่าไม่ค่อยเหมาะไหมนะคะหรืออะไรเงี้ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกนะตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ให้รีบนะปรึกษานะผู้ใหญ่หรือว่าอาจารย์หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ในการที่เราจะปรับบางคนเนี่ยอาจจะแบบเลือกเรียนนะอย่างเช่นเรียนสายวิทย์แต่จริงๆแล้วเราไม่ถนัดนะหรือว่าอาจจะเรียนคณะที่มันยากเกินไปไหมนะคะหรือว่า เรียนไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวนะตรงนี้ก็ถ้าจะรีบปรับนะก็ปรับได้เพราะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นอยู่นะคะบางทีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนย้ายหรืออะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้ย้ายคณะย้ายวิชาย้าย major อะไรประมาณนี้นะคะก็แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือให้แนะนำให้ปรึกษานะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครูบาอาจารย์นะคะทีนี้สำหรับคนที่ทำงานนะหรือคนที่ทำธุรกิจนะคนทำงานกันก่อนคนทำงานเนี่ยก็บอกได้เลยว่าก็ความรู้สึกเดียวกันนะเบื่อรู้สึกว่าขี้เกียจขี้เกียจนะคะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ฉันก็ต้องทำนะฉันก็ต้องดันไปให้สุดกับหน้าที่การงานหรือว่าตัวเนื้องานที่เราทำอยู่นะคะบางท่านนะอาจจะมีเกณฑ์การอยากเปลี่ยนงานแล้วการเปลี่ยนงานตรงนี้นะคะมันอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันกระทันหันคือรู้สึกว่าหมด passion นะไม่ใช่รู้สึก ไม่ไหวออกเลยนะบางท่านอาจจะบางคนบางท่านอาจจะลาออกเองนะโดยที่ว่าไม่รอละ นะชีวิตต้อง move on ไปต่อไม่รอแล้วนะคะคือไปแล้วเนี่ยนะคะถ้าในกรณีที่คุณไปคุณลาออกหรือคุณออกจากงานเขาบอกว่างานก็จะวนนะเข้ามาจ่อรอแน่นอนนะชาวพฤษภและนางพฤษภในช่วงนี้หางานใหม่หมด passion ในที่เก่าหางานใหม่มีเกณฑ์ได้งานนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยก็ออกปุ๊บอาจจะได้ปั๊บหรืออาจจะต้องรอสัก1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์นะคะก็จะมีเกณฑ์ได้งานใหม่เข้ามาแต่ทีนี้พอได้งานแล้วเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วค่ะว่างานนั้นเนี่ยมันจะตอบโจทย์คุณอีกหรือเปล่า นะคะ คือต้องบอกงี้ว่าช่วงเดือนนี้ชาวพฤษภอาจจะเป็นลักษณะของความขี้เบื่อนะหรือว่าหมด passion อย่างที่บอกไป มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่รู้ว่างานใหม่ที่จะได้นะจะตอบโจทย์หรือไม่นะคะ แต่เขาบอกว่ายังไงก็ได้งานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ดีด้วยนะสรุปก็คือว่าสิ่งที่มีปัญหานะคือเป็นตัวคุณนะไม่ใช่สิ่งแวดล้อมหรือไม่ใช่ตัวงานนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเก็บไว้เป็นข้อคิดสักนิดหนึ่งนะคะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนที่ไม่ได้หางานใหม่นะหรือว่าไม่ได้มีการ move on อะไรใดๆทั้งสิ้นในช่วงเดือนนี้ก็รู้สึกเบื่อๆนะรู้สึกว่า หมดไฟในการทำงานไม่อยากทำงานอาจจะขี้เกียจบางท่านอาจจะอยากพักผ่อนอยากจะแบบไปเที่ยวนะรู้สึกว่าอยากที่จะชาร์จ energy อยากที่จะชาร์จแบตในตัวเราให้มันมากขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่มันอัดอั้น ก็ทนกันนิดนึงนะคะ อาจจะรู้สึกเบื่อนะถ้าเกิดว่าไปเที่ยวได้ก็ไปพักผ่อนหรือว่าพยายามทำอะไรที่ทำให้คุณไม่รู้สึกเบื่อนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นลักษณะว่า บางท่านอาจจะไม่ work from home แล้วเนาะอาจจะต้องไปออฟฟิศไปไปกลับมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นนะไม่เบื่อนะคะ ก็ลองปรับโหมดดูนะส่วนคนทำธุรกิจนะคะช่วงนี้มันก็เหมือนกับความรู้สึกของคุณนี่แหละมันเหมือนกับว่าคุณก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะยังไงสถานการณ์หรือว่าจะลงทุนเพิ่มดีไหมนะในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากลงทุนเพิ่มนะแต่ก็กลัวนะกลัวว่าสถานการณ์มันจะ สวิงอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันจะยังไงอะไรเงี้ยคือตรงนี้เขาบอกว่าถึงยังไงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ต้องทำนะคุณก็ต้องทำต่อ คุณก็ต้องเพิ่ม คุณก็ต้อง run business ของคุณเนี้ยให้มันไปต่อให้ได้นะคะเพราะไพ่ในธุรกิจเนี้ยก็ยังดีอยู่ ฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์การที่ชาวพฤษภต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเพิ่มทุนหรือว่าการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของคุณให้ไปต่อหรือว่าชะลอไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยแน่ใจ รู้สึกลังเล รู้สึกกล้ากลัวๆนะแต่มันก็ต้องทำมองว่าต้องทำนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีนะในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะตรงนี้มันอาจจะเป็นความกลัวที่มันเกิดจากจิตใต้สำนึกหรือจิตใจของคุณที่คุณกลัวไปเอง แต่เขาบอกว่าข่าวดีกำลังจะมา เรื่องที่ดีกำลังจะมานะคะเพราะได้ไพ่10เหรียญ ฉะนั้นข่าวดีหรือเรื่องดีๆเข้ามาทางด้านธุรกิจหรือการค้าขายนี่นะคะ ก็จะมาในเรื่องของ connection นะในเรื่องของเพื่อนนะพี่น้องหรือว่าคนรู้จักที่อาจจะนะนำความสำเร็จหรือว่านำลูกค้ารายใหญ่นะคะให้นำมาให้คุณนะคะหรือถ้าคุณไปติดต่ออะไรไว้นะเกี่ยวกับเรื่องของการได้ดีลงานได้อะไรที่มันล็อตใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์การที่จะได้นะอย่างแน่นอนเลยนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องลังเลเนาะบางทีเราอาจจะทำอะไรให้มันรอบคอบรัดกุมนะแล้วก็เดินหน้าลุยเต็มที่นะคะช่วงนี้ดวงดีนะคะในเรื่องของธุรกิจและการงานด้วยนะคะ ทีนี้มันจะมีนิดนึงนะคะ สิ่งที่จะต้องถามว่าต้องเตือนหรือว่าต้องบอกไว้นิดนึงก็คือว่าช่วงเดือนนี้อย่างที่บอกอารมณ์ความรู้สึกขึ้นลงๆนะอย่างที่2ก็คือบางทีคุณอาจจะนะประสบนะปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับ เหมือนนอนไม่ค่อยหลับนะหรือว่าเครียดวิตกกังวลมากเกินไปนะคะหรือบางท่านเนี่ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์การมีลางสังหรณ์นะหรือฝันแปลกๆนะหรือฝันอะไรที่มันเหมือนกับไม่เคยฝันมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นลางสังหรณ์ที่เตือนด้วยแล้วก็ให้คุณด้วยให้โชคด้วยนะมาอะไรพร้อมกันนะคะ The Hermit มาแล้วก็ได้ The Moon ด้วยในช่วงเดือนนี้คุณจะมีโชคเพราะลางสังหรณ์นะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนี้แล้วแต่ความเชื่ออย่างที่บอกไปนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การมูเจ้าที่นะเหมือนกับว่าไม่ต้องถึงกับว่าบนหรอกนะคะก็คือเหมือนบูชานะทำปกติหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระนะคะตรงนี้ตามปกติก็แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เทวดาหรือเจ้าที่เจ้าทางใกล้ใกล้เคียงนะที่บ้านคุณก็ได้ตรงนี้แล้วคุณจะมีโชคนะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่า บางทีนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณลางสังหรณ์ตรงนั้นที่คุณคิดหรือที่คุณรู้สึกได้ตรงนี้เนี่ยมักจะเป็นเรื่องจริง นะมันมักจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็ดูไว้นะอาจจะคิดว่าตรงไหนที่มันดีก็เอามาปรับปรุงแก้ไขนะป้องกันแต่ถ้าตรงไหนที่มันรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องไปเครียดวิตกกังวลมากนะสำหรับลางสังหรณ์ที่มีอยู่นะคะ อันนี้คือนิดนึงนะแล้วก็เหมือนกับสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงก็คือช่วงเดือนนี้นะระวังเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะคะถามว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะมันจะมาในรูปแบบของการที่เราเชื่อใจนะหรือไว้ใจหรือว่าไม่ทันระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองก็ได้หรือเรื่องของการที่เราไปเซ็นสัญญาค้ำประกันนะให้ใครหรือว่าไปตกปากรับคำใครที่เราไม่ทันคิดนะหรือไม่ทันจะระวังนะในช่วงเดือนนี้ก็จะต้องระมัดระวังไอ้ผลที่เราทำไปตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเอฟเฟกต์มาหาเรานะช่วงเดือนนี้อย่าไปค้ำประกันใครหรือว่าอย่าไปช่วยเหลือใครที่เราไม่ชัวร์นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การโดนหลอกโดนโกงได้ใครซื้อของออนไลน์เนาะตรงนี้ก็ต้องตรวจสลิปตรวจการ จ่ายเงินหรืออะไรนี้ให้ดีนะคะหรือว่าถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าทำธุรกิจเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะช่วงเดือนนี้ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าการเงินยังดีอยู่นะคะการเงินได้ The Chariot นะก็จะมีเกณฑ์การได้อย่างที่อาจารย์บอกไปได้ลูกค้านะแต่ถ้าเกิดใครทำงานประจำก็จะมีเกณฑ์การได้เงิน ประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถามว่ามีโชคลาภไหมก็ขอใบหนึ่งแล้วกัน <laughs> นะได้โชคลาภไหมได้ The Hangman นะโชคลาภบางทีอาจจะมาแบบเฉียดๆแต่มันจะมาในเรื่องของความช่วยเหลือซะมากกว่าที่บอกนะคะบางทีโชคลาภที่มันเป็นทางการเสี่ยงเนี่ยบางทีซื้อข้างล่างออกข้างบนบางทีซื้อ2ตัวสลับกันอย่างเงี้ยค่ะบางทีไม่ออกสลับประมาณนั้นนะคะตรงนี้ก็โชคลาภได้จากการทำงานก็แล้วกันนะคะแล้วเรื่องอะไรอีกเรื่องความรักเรื่องความรักเนี่ยนะคะได้ Page of Swords นะคะขอดูนิดนึง โอ้ได้ The Lovers เข้ามานะคะ คนโสดนะคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคู่หรือว่าก็เรียกว่ามีแฟนกันละกันนะคะมีคนถูกใจเข้ามาได้เจอกันแบบกระทันหันอาจจะเจอในลักษณะมาจากเพื่อนนะมาจากคนรู้จักที่เหมือนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ เข้ามานะเพิ่งจะปิ๊งเพิ่งจะปังกันในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มาในรูปแบบลักษณะที่แบบเหมือนเป็นรักที่หวานชื่นนะมีเกณฑ์ได้ความหวานชื่นมีความแฮปปี้นะในเรื่องของคนโสดส่วนคนที่ไม่โสดแล้วนะคะหรือคนที่ มีคู่แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะในช่วงเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ความสุขแต่ทีนี้มันจะมีในเรื่องของเงินทองก็มาเกี่ยวข้องนะคะเงินทองที่ว่านี้ก็คือบางทีช่วงนี้อาจจะช่วยกันประคับประคองในเรื่องของการเงินซึ่งกันและกันไปก่อนนะคะบางทีเธอหมุนไม่ทันฉันหมุนไม่ทันเธอก็หมุนมาหมุนไปก็ช่วยกันนะในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของการเงินแล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่3เข้ามาด้วยเช่นกันบางทีระวังไม่เราก็เขาอาจจะสับขาหลอกนะคะระวังแฟนมีกิ๊กหรือเราเนี่ยแหละมีกิ๊กเองนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะอาจจะเผลอใจหรือว่าเหมือนกับบางทีอาจจะไม่ได้เป็นกิ๊กแบบเป็นตัวเป็นตนนะหรืออาจจะเผลอใจแอบไปคุยกับสาวคนไหนไหม คุยกับหนุ่มคนไหนหรือเปล่านี่นะคะช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การเผลอใจได้นะ เรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะสุขภาพจริงแล้วไม่มีอะไรนะคะได้Ace of Pentacles เนี่ยช่วงนี้นะคะจะ มีเกณฑ์ได้เงินจากสิ่งที่เหมือนเราลงทุนไว้ก็ได้นะใครที่ลงทุนอะไรระยะยาวไว้นะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การได้ เงินก้อนนะได้สิ่งที่เราลงทุนไว้นี่แหละขึ้นมาเป็นเงินก้อนด้วยนะคะ สุขภาพเมื่อกี้บอกไปแล้วไม่มีอะไรเนาะได้ The Hierophant ขึ้นมาเป็นบทสรุปนะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะช่วงเดือนนี้จะมีความช่วยเหลือนะ จากหลายๆส่วนนะจะเป็นเพื่อนพี่น้องอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วก็อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นด้วยหรือว่าจะเป็นคนที่เกิดราศีกันนะหรือราศีพฤษภนะสองราศีนี้จะเข้ามา มีบทบาทหรือว่ามีส่วนช่วยให้เรา แก้ไขอุปสรรคหรือปัญหาตรงนั้นไปได้นะคะสำหรับอันนี้นะคะก็เป็นไพ่นะคะโดยภาพรวมของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนตุลานี้กันนะคะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ